จากการเป็นเพื่อนท่องเที่ยวที่เจ๋งที่สุดไปจนถึงเพื่อนที่คุณชื่นชอบที่สุด สุนัขย่อมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ แต่คุณรู้จักเพื่อนสนิทของคุณดีแค่ไหน เรามีความจริงบางอย่างที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับสุนัขของคุณ เริ่มด้วย คุณรู้ไหมว่าสุนัขเป็นลูกหลานของหมาป่า งั้นเราไปลุยกันเลย หนึ่ง การเดินเล่นตอนเช้าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกมัน โดยเฉพาะการเดินแบบไกลๆ เรามั่นใจว่าคุณเองก็สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงใช้เวลานานในการหาจุดที่จะอุจจาระ การวิจัยพบว่าสุนัขเมื่อต้องการจะอุจจาระในสภาพแวดล้อมด้านนอก ก็จะทำในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กของโลก ซึ่งหมายความว่าพวกมันชอบอุจจาระในแกนเหนือใต้ และหลีกเลี่ยงแกนตะวันออกตะวันตก ไม่แน่ใจว่าทำไม แต่ก็มีการศึกษาว่าทำไมพวกมันถึงมีนิสัยตลกๆแบบนี้ สอง คุณสามารถต้านทานดวงตาอันน่ารักคู่นั้นของสุนัขได้หรือไม่ ในขณะที่มนุษย์ทุกคนจ้องมองพวกมัน ดวงตาของลูกสุนัขก็จะปล่อยฮอร์โมนรักออกซิโตซินทันที นี่อาจเป็นเหตุผลที่พวกเราไม่สามารถต้านทานได้ และอาจจะตกหลุมรักพวกมันเข้าอย่างจัง ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับดวงตาของพวกมันก็คือ ธรรมชาตินั้นมีวิธีในการปกป้องพวกของมันเอง สุนัขมีเปลือกตาที่สามที่เรียกว่า nictitating membrane ซึ่งกวาดไปมาเพื่อปกป้องและรักษาความสะอาดของดวงตา สาม การทำหมันสุนัขช่วยให้ชีวิตของพวกมันยาวนานขึ้น และเป็นการควบคุมประชากรสุนัข ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นที่ต้องการของเจ้าของสุนัขหลายคน คุณเคยคิดบ้างไหมว่าอาจเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ทำหมันกับสุนัขเพศเมีย คู่หรือลูกของมัน และปล่อยให้มีการแพร่พันธุ์อย่างต่อเนื่อง คุณจะมีบ้านที่เต็มไปด้วยสุนัข หกหมื่นเจ็ดพัน ตัวในเวลาเพียง หก ปี ครอบครัวใหญ่สุดๆไปเลย สี่ การดูสุนัขตอบสนองต่อเสียงแปลกๆ ด้วยการเคลื่อนไหวที่หูของพวกมัน อาจจะดูน่าขำใช่ไหม คุณรู้หรือไม่ว่าพวกมันทำได้อย่างไร จริงๆแล้วมันง่ายมากสำหรับพวกมัน สุนัขมีกล้ามเนื้อแยกกันมากกว่า สิบสอง ชิ้นที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของหู ทำให้พวกมันขยับไปทุกที่ที่เสียงมา ซึ่งก็อธิบายว่าทำไมพวกมันถึงไม่ชอบเสียงฟ้าร้อง อาจเป็นเพราะเสียงที่ดังออกมาทำให้หูที่ไวต่อเสียงของพวกมันเจ็บ ห้า เราได้ยินว่าเหล่านางฟ้าและเทวดาไม่มีปีก แต่พวกเขามีหนวด น่ารักสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่ทำไมสุนัขถึงมีหนวดเยอะ สิ่งที่พบในบริเวณปาก เหนือดวงตา และใต้ขากรรไกรนั้นไวต่อการสัมผัส และเรียกว่าวิบริเซ่ มันไวต่อความรู้สึก และมีความละเอียดอ่อนมาก จนสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของการไหลของอากาศ หก สุนัขมีพลังงานจำนวนมหาศาลที่ทำให้พวกมันตื่นตัวตลอดเวลาและในทุกช่วงระหว่างวัน พวกมันจะเหงื่อออกได้อย่างไร สุนัขต่างจากมนุษย์ เหงื่อพวกมันจะออกจากบริเวณที่ไม่มีขนเท่านั้น เช่น เหงื่อออกจากจมูกและอุ้งเท้า เจ็ด หลายๆ ครั้งที่เรารู้สึกว่าลูกสุนัขตัวเล็กของเราอาจจะกลัวความมืด แต่นี่คือความจริงที่น่าสนใจ จริงๆ แล้วสุนัขสามารถมองเห็นในที่มืดได้ด้วยความช่วยเหลือของทาพีทัมลูซิดัมซึ่งเป็นเยื่อคล้ายกระจกในดวงตาของสุนัข แปด สุนัขมีสัญชาตญาณในการตรวจสอบและจับความเจ็บป่วยและโรคของมนุษย์ เช่น โรคมะเร็งได้อย่างไร เซลล์มะเร็งปล่อยของเสียประเภทเมตาบอลิซึมไม่เหมือนกับเซลล์ที่มีสุขภาพดีในร่างกายมนุษย์ และนั่นทำให้สุนัขสามารถบอกได้ง่ายๆ โดยการดมกลิ่นของมนุษย์ เก้า เราทุกคนได้ยินเสียงสุนัขของเราหอนเมื่อมองไปที่ดวงจันทร์ จริงๆ แล้วเราคิดว่าเป็นเพราะพวกมันชอบดวงจันทร์ แต่มันก็เป็นไปได้ที่พวกมันจะหอนเนื่องจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ นี่อาจทำให้สุนัขนอนไม่หลับ และอาจทำให้พวกมันกระสับกระส่าย จึงนำไปสู่การหอน สิบ เมื่อลูกสุนัขของคุณนั่งถัดจากเท้าของคุณ คุณชอบมันใช่ไหม แต่มันมีความหมายเล็กๆ น้อยๆ สำหรับท่าทางหวานๆเหล่านั้น นักวิจัยกล่าวว่ามันเป็นวิธีที่สุนัขแสดงความเป็นเจ้าของกับมนุษย์ และถือเป็นบทบาทของการปกป้องและป้องกัน มนุษย์นั้นค่อนข้างฉลาด แต่เราก็มีช่วงของความฉลาด และนั่นเป็นเรื่องจริงสำหรับสัตว์ทุกชนิดเช่นกัน สัตว์บางชนิดมีความฉลาดมากกว่าสัตว์อื่นๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมากรู้มากเห็น และวันนี้เราจะมาดู สิบ อันดับสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก มาที่อันดับที่ สิบ มันคือกระรอก พวกมันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่พวกมันอยู่ มีความทรงจำที่ดี และพวกมันเรียนรู้ได้เร็วมากเพียงแค่การสังเกต พวกมันจำรูปแบบได้ จำสถานที่ได้ และยังนึกออกว่าจะกลับไปยังสถานที่ที่เคยไปเพียงครั้งเดียวได้อย่างไร มาที่อันดับที่ เก้า มันคือสุนัข โดยเฉพาะพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่ บอร์เดอร์คอลลี่ดูเหมือนจะเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุด พวกมันมีประโยชน์สำหรับการต้อนแกะ พวกมันมีความแข็งแกร่งมาก แต่พวกมันจำเป็นต้องทำตัวให้ยุ่ง พวกมันมีความสามารถทางสมองเท่ากับเด็กอายุสองขวบโดยเฉลี่ย พวกมันเรียนรู้เร็ว ตอบสนองต่อคำสั่ง และสามารถระบุกลิ่นได้มากกว่าล้านชนิด อันดับที่ แปด คือนกแก้วเทาแอฟริกัน นกแก้วเหล่านี้สามารถฝึกให้พูดประโยคเต็มๆ และเลียนแบบคำพูดของมนุษย์และแม้แต่โทรศัพท์ พวกมันสามารถพูดได้มากกว่าร้อยคำ และเป็นนกที่ฉลาดที่สุดในโลก อันดับที่ เจ็ด คือหมู ความจำของพวกมันอยู่ได้ประมาณ สาม ปี พวกมันมีสัมผัสที่ดีเกี่ยวกับทิศทาง และสามารถเรียนรู้ที่จะเล่นได้ พวกมันสามารถเรียนรู้ภาษาสัญลักษณ์และแสดงพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อนคล้ายกับมนุษย์ อันดับที่ หก หนู หนูมีขนาดเล็กและมีไหวพริบ พวกมันปรับตัวได้ดี มีความทรงจำที่ดี ซึ่งพวกมันใช้ในการจดจำเส้นทางไปยังอาหารและที่หลบซ่อนที่ดี ถ้าคุณตั้งชื่อหนู มันจะเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อชื่อนั้น เหตุผลสำคัญที่หนูมักถูกนำมาใช้ในการศึกษาในห้องปฏิบัติการ เพราะเนื่องจากความฉลาด อันดับที่ ห้า มันคือลิงอุรังอุตัง ลิงอุรังอุตังเป็นสัตว์กลุ่มไพรเมทที่ฉลาดที่สุดชนิดหนึ่ง พวกมันสามารถสื่อสารกับผู้คนโดยใช้สัญลักษณ์และเสียง และยังสื่อสารโดยใช้ภาษามือได้อีกด้วย พวกมันได้แสดงให้เห็นถึงการสร้างรัง และยังสามารถใช้เครื่องมือต่างๆได้ เมื่อปีนไปรอบๆผ่านหลังคาป่า พวกมันแสดงให้เห็นว่าพวกมันนั้นเลือกกิ่งไม้ อันดับที่ สี่ มันคืออีกา มีการแสดงให้เห็นว่าพวกมันวางถั่วไว้ที่พื้นบนถนน รอให้รถวิ่งเหยียบผ่านไปจนแตกออก จากนั้นจึงกินข้างใน ฉลาดจริงๆ พวกมันยังมีความสามารถในการให้เหตุผลเหมือนเด็กอายุเจ็ดขวบ พวกมันเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ไพรเมทกลุ่มเดียวที่ใช้เครื่องมือ โดยใช้ไม้และตะขอเพื่อเอาอาหารออกจากกิ่งไม้ตามซอกและมุมแคบๆ อันดับที่ สาม ช้าง ช้างมีความทรงจำที่ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ จดจำสิ่งต่างๆ และผู้คนได้นานถึง ห้าสิบ ปี และยังสามารถแสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ช้างใช้การสัมผัสทางร่างกายเพื่อปลอบโยนญาติๆของพวกมัน อันดับที่ สอง มันคือโลมาปากขวด พวกมันมีสมองที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ที่มีขนาดเท่ากัน โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ปอนด์ครึ่ง พวกมันสามารถเรียนรู้ได้เร็วมาก ปลาโลมาเป็นที่รู้กันดีว่าทำงานร่วมกับชาวประมงในอดีต พวกมันสามารถต้อนปลาเข้ามาในอวน และเป็นการตอบแทน ชาวประมงจะโยนปลาบางส่วนที่จับได้ไปให้โลมา มาที่อันดับหนึ่งรัวกลองหน่อย ใช่ คุณอาจเดาได้ว่ามันก็คือลิงชิมแปนซี ลิงที่ฉลาดที่สุด พวกมันมียีนที่เหมือนกับมนุษย์ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลิงชิมแปนซี ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกา ได้รับการแสดงให้เห็นถึงการชิงไหวชิงพริบกับมนุษย์ และมีความจำระยะสั้นที่ดีกว่า ตามที่แสดงให้เห็นในการศึกษาในปี สองพันสิบสาม และนี่คือสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก สิบ ชนิด ที่ไม่รวมมนุษย์ เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้
คุณเคยสงสัยไหมว่าในมะเขือเทศกระป๋องช็อกโกแลตแท่งบรอกโคลีเหมือนกันตรงไหน ตรงที่ carb ไม่ใช่ โปรตีน ไม่ ไขมัน ไม่ใช่ แมลงไง ใช่ สัตว์ตัวเล็กยุเยียที่คุณอยากไล่มันไปจากบ้านนั่นแหละ ใช่เลย นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ แมลงหรือชิ้นส่วนแมลงอยู่ในอาหารส่วนใหญ่ของเรา แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายหรือส่งผลเสียต่อสุขภาพเลย เอ๋ ใช่ หูไม่ฝาดหรอก เวแกนกับชาวมังสวิรัติคุณอาจต้องพิจารณาเรื่องกินผักของคุณเสียใหม่นะ เพราะความจริงก็คือ คุณบริโภคแมลงราว หนึ่งถึงสอง ปอนด์ทั้งแมลงสาบ แมลงวัน หนอน และแมลงชนิดอื่นๆ ในอาหารของคุณทุกๆปี อาหารสำเร็จและกระป๋องเต็มไปด้วยชิ้นส่วนแมลง ทุกอย่างตั้งแต่บรอกโคลีปวยเล้งถึงมะเขือเทศกระป๋อง จะมีหัว ขาทรวงอก หรือแม้แต่แมลงทั้งตัวอยู่ อะไรนะ ถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่าแบบนั้นมันถูกกฎหมายเหรอ มันปลอดภัยเหรอ อย.มีกฎข้อบังคับเรื่องระดับของข้อบกพร่องในอาหารตามธรรมชาติที่เลี่ยงไม่ได้ ซึ่งไม่มีอันตรายและเป็นภัยต่อมนุษย์ เกือบทุกอย่างที่เราบริโภคเข้าไป มีบางส่วนของแมลงอยู่ทั้งนั้น ซึ่งอย.เล็งเห็นว่ามนุษย์สามารถบริโภคมันได้ ในอาหารสุขภาพ อาหารขยะ ขนม และเครื่องดื่ม ใช่ ถูกต้อง มาดูความจริงที่ช็อกกว่านี้กัน อย.อนุญาตให้ช็อกโกแลตแท่ง แต่ละแท่งมีชิ้นส่วนของแมลงได้ แปด ชิ้น หากกินช็อกโกแลตแท่ง หนึ่งร้อย ปอนด์ นั่นแปลว่าคุณอาจบริโภคแมลงหนัก หนึ่ง ปอนด์เข้าไป ดังนั้นคราวหน้า หากคุณอยากให้ช็อกโกแลตเป็นของขวัญใครแล้วก็คิดใหม่นะ หากกินขนมปัง หนึ่งร้อย ปอนด์ แปลว่าคุณอาจกินแมลงหนัก หนึ่งจุดห้า ปอนด์เข้าไป ในเครื่องดื่มก็มีแมลงด้วย รู้ไหมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกฮอปส์ในการทำเบียร์หนึ่งครั้งมีแมลงอยู่ ดังนั้นคราวหน้าหากคุณอยากจิบเบียร์เย็นๆ บอกบาร์เทนเดอร์ว่าขอ bug beer นะ ในอาหารกระป๋องทุกๆ สามจุดห้า ออนซ์ สามารถมีหนอนได้ สิบเก้า ตัว และปลวก เจ็ดสิบสี่ ตัว Red Velvet ที่คุณชอบนักชอบหนาจะมี carmine ของกินที่มีสีแดงสดใส ซึ่งทำมาจากช่วงท้องของแมลงแอฟริกันตัวเมียที่มีหน้าตาเหมือนด้วง มนุษย์เรากินแมลงมานานหลายร้อยปีแล้ว ทุกอย่างตั้งแต่ตั๊กแตนจนถึงด้วง ปลวก หนอนผีเสื้อ และแมลงปอ ถึงขนาดมีคำว่าเปิบแมลงกู้โลก มีคนบริโภคแมลงเกือบ สองพัน ชนิดไปทั่วทั้งเอเชีย แอฟริกา เม็กซิโก และอเมริกาใต้ ซึ่งรวมไปถึงผีเสื้อกับตัวมอส สองร้อยสามสิบห้า ชนิด ด้วง สามร้อยสี่สิบสี่ ชนิด มด ผึ้ง และตัวต่อ สามร้อยสิบสาม ตั๊กแตน จิ้งหรีด และแมลงสาบ สองร้อยสามสิบเก้า ปลวก สามสิบเก้า กับแมลงปอ ยี่สิบเก้า แถมมีจักจั่นด้วย ใครก็ได้เรียกบริษัทกำจัดแมลงที ทีนี้เรามาดูประโยชน์ในการบริโภคแมลงที่เราทุกคนไม่อยากกินมันบ้าง แมลงเป็นแหล่งโปรตีนที่ยั่งยืนมากกว่าในภาวะที่ประชากรบนโลกกำลังเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับแหล่งโปรตีนอื่นๆที่คนเรายอมรับ นอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนแล้ว แมลงยังเป็นแหล่งไขมันกับพลังงาน ไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุอันมหาศาล ไม่ค่อยมีความเสี่ยงเรื่องโรคหรือไวรัสอย่างเช่นหวัดหมู เนื่องจากพันธุกรรมในตัวของแมลงนั้นแตกต่างจากมนุษย์ของเรามาก ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการทำฟาร์มแมลงเพื่อเป็นอาหารมีน้อยกว่าการทำปศุสัตว์ เพราะมันผลิตก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า และต้องการน้ำน้อยกว่าถึง เก้าสิบห้าเป เปอร์เซ็นต์ ร่างกายของจิ้งหรีดนั้นกินได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับร่างกายของวัวที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และร่างกายของไก่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงก็คือแมลงอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการเลี้ยงประชากร ซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว ความต้องการเนื้อที่เป็นแหล่งโปรตีนก็เพิ่มขึ้น หากทุกคนเริ่มกินเนื้อมากพอๆกับชาวอเมริกัน เราต้องใช้ที่ดินมากกว่าที่ดินซึ่งโลกเรามีอยู่ตอนนี้ ทีนี้ถ้าคุณมองข้ามเรื่องชุนแหวะไป คุณก็จะมองเห็นข้อดีในการเลือกแมลงเหล่านี้เป็นแหล่งอาหาร คิดงั้นไหมล่ะ สัตว์กินพวกเดียวกันได้ยังไง เคยคิดไหมว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามนุษย์กินมนุษย์อีกคนเพื่อความอยู่รอด มันคงน่าขยะแขยงมาก อย่างไรก็ตาม ในอาณาจักรสัตว์โลกการกินพวกเดียวกันเป็นเรื่องปกติ มีสัตว์มากมายกินพวกเดียวกันเองเพื่อความอยู่รอด หรือเพื่อปกป้องบ้านของมันจากนักล่า แต่เธอคงนึกไม่ถึงแน่ว่าสัตว์ห้าชนิดนี้จะเห็นพวกเดียวกันเองเป็นแหล่งอาหาร แฮมสเตอร์ แม้พวกมันจะน่ารัก แต่แฮมสเตอร์ส่วนใหญ่กินพวกเดียวกัน ทั้งแฮมสเตอร์ตัวผู้และตัวเมียกินลูกของมันหากลูกอ่อนแอหรือป่วย ตัวเมียอาจฆ่าลูกของมันถ้ามีมากเกินไปเพราะมันไม่สามารถปกป้องตัวเองได้จนทำให้เกิดความเสี่ยง ตั๊กแตนตำข้าว แม้ชื่อมันจะดูเป็นตั๊กแตนธรรมดา แต่บางครั้งตั๊กแตนตำข้าวตัวเมียจะกัดหัวตัวผู้ที่เป็นคู่ของมันทันทีหลังจากที่ผสมพันธุ์กันเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้ตัวมันและลูกๆของมัน และนี่เป็นแหล่งอาหารที่หาง่าย เพราะตัวผู้จะตัวเล็กกว่ามากด้วย กระต่ายมันอาจจะดูน่ารักและสะอาดมากด้วย สะอาดมากเสียจนแม่กินลูกกระต่ายเพื่อให้รังมันสะอาดหลังคลอดลูก บางครั้งแม่กระต่ายจะกินลูกอ่อนของมัน หากมันรู้ว่ามีนักล่าอยู่เพื่อจะปกป้องตัวเองและลูกตัวอื่น เรายังรู้อีกว่ากระต่ายกินลูกของมันถ้ามันหิวมาก กระหายหรือหนาว หมีขั้วโลก ไม่นานมานี้เพิ่งมีการบันทึกภาพของหมีขั้วโลกที่ต้องจำใจกินลูกเนื่องจากภาวะโลกร้อน พวกมันล่าแมวน้ำได้ลำบากกว่าเดิม เนื่องจากแผ่นน้ำแข็งกำลังละลาย นอกจากนี้เพื่อความอยู่รอด พวกมันจึงต้องกินลูกตัวเอง ไก่ ไก่จะจิกไก่อีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นการแสดงอำนาจและลำดับในฝูง เหมือนภาษิตกระเรียนในฝูงไก่ ไก่ยังมีพฤติกรรมชอบเลียนแบบด้วย ดังนั้นถ้ามีไก่ตัวหนึ่งเริ่มจิกอีกตัวที่เหลือจะทำตาม ทำให้พวกมันกินพวกเดียวกันเอง นอกจากนี้เรายังรู้อีกว่าบางครั้งไก่ที่มีภาวะขาดแคลเซียมจะกินไข่ของมันเอง ดังนั้นหากเธอเสียใจที่กินไข่ ไม่ต้องห่วงไก่ก็กินไข่ด้วย หากอยากรู้เรื่องน่าสนใจเพิ่ม Subscribe ช่องของเราแล้วกดสัญลักษณ์ระฆังเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ของเรา